คุณคือสิ่ง สิ่งมีชีวิต ที่ไร้ขีดจำกัด คุณคือชีวิต ที่กำลังรู้สึก ถึงประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุด ของความมีชีวิตหรือความมีอยู่ของคุณ คุณคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เท่าที่จักรวาลและโลกใบนี้ จะประเมินค่าได้ คุณคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด เพราะคุณคือสิ่งที่ ประเมิน ราคาไม่ได้ คุณมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติ มากกว่า ความมั่งคั่งร่ำรวย หรือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพราะคุณคือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณค่า ของชีวิตที่สุดยอดที่สุด ถ้าไม่มีคุณ ก็ไม่มีโลกใบนี้ และถ้าไม่มีชีวิตของคุณ คุณก็จะไม่รู้สึกถึงสิ่งที่คุณ รู้สึกหรือคือสิ่งที่คุณเป็น มันคือสุดยอดประสบการณ์ที่สุดของการค้นพบความลับของชีวิต ค้นพบสุดยอดของความเป็นมนุษย์ที่เริ่มต้นจากการตื่นขึ้นมาและใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยสุดยอดประสบการณ์ที่คุณกำลังเลือกที่จะเรียนรู้ร่วมกันกับผม ในกระบวนการของการปฏิวัติทางจิต ที่เราเรียกว่า Warp Code การจูนจิต Infinity Code ระบบปฏิบัติการของ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ระบบปฏิบัติการ ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่สุดยอดที่สุด บนโลกใบนี้